สอนคนอื่นให้รวยแต่ตัวเองดันล้มละลาย โรเบิร์ต คิโยซากิ โรเบิร์ต คิโยชากิ เป็นนักธุรกิจ นักลงทุน นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ และนักเขียนชื่อดังชาวอเมริกัน เขาเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้เขียนหนังสือ พ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad ซึ่งเป็นหนังสือที่เปลี่ยนมุมมองทางการเงิน และการลงทุนของคนทั่วโลก หนังสือเล่มนี้มุ่งเน้นการสร้างความรู้ทางการเงิน Financial Literacy และการเรียนรู้ที่จะทำให้เงินทำงานแทนคุณแทนที่จะทำงานเพื่อเงิน ชีวิตช่วงแรก โรเบิร์ต คิโยซากิ
เนื้อหาดังต่อไปนี้ ให้คำบรรยายโดยปัญญาประดิษฐ์ 100%อาจมีการอ่านออกเสียงแบ่งวรรคตอนผิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ เกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน คศ 1947 ที่เมืองฮิโล รัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกของครอบครัวชาวญี่ปุ่น อเมริกัน ในวัยเด็กเขาเติบโตขึ้นมาภายใต้อิทธิพลของพ่อสองคน ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในหนังสือของเขา 1. พ่อแท้ของเขา พ่อจน เป็นคนที่มีการศึกษาสูง ทำงานในระบบข้าราชการ แต่มีปัญหาด้านการเงิน 2. พ่อของเพื่อน พ่อรวย เป็นนักธุรกิจที่ไม่มีการศึกษาสูง แต่มีความรู้เกี่ยวกับการเงิน และการลงทุน การศึกษาและประสบการณ์ โรเบิร์ตจบการศึกษาจากโรงเรียน Merchant Marine Academy และทำงานในวงการเดินเรือ หลังจากนั้นเขาได้เข้าร่วมกองทัพ และเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ในสงครามเวียดนาม เมื่อกลับมาจากสงครามเขาตัดสินใจเข้าสู่วงการธุรกิจ เส้นทางธุรกิจเขาล้มเหลวหลายครั้งในธุรกิจแรกเริ่ม เช่น การขายกระเป๋าสตรีที่ล้มละลายแต่ประสบการณ์เหล่านี้ ช่วยให้เขาเรียนรู้การบริหารความเสี่ยง และสร้างความมั่นคงทางการเงิน จนในที่สุดเขาประสบความสำเร็จจากธุรกิจการศึกษาด้านการเงิน หนังสือ พ่อรวยสอนลูก หนังสือ Rich Dad Poor Dad เปิดตัวในปี 1997 และกลายเป็นหนังสือขายดีระดับโลก โรเบิร์ตใช้วิธีเล่าเรื่องราวชีวิตผ่าน พ่อรวย และพ่อจน เพื่ออธิบายหลักการสำคัญในการบริหารการเงิน เช่น ความสำคัญของสินทรัพย์และหนี้สิน การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจ การหลีกเลี่ยงกับดักของการทำงานเพื่อเงิน ความสำเร็จ โรเบิร์ตสร้างบริษัท Rich Dad Company เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทางการเงินผ่านสื่อการสอนหลากหลายรูปแบบ รวมถึงเกมกระดาน Cash Flow ที่ช่วยให้ผู้คนเข้าใจเรื่องการลงทุน และการจัดการเงิน ข้อวิพากษ์วิจารณ์ แม้เขาจะได้รับการยกย่อง แต่แนวคิดของโรเบิร์ตก็ถูกวิจารณ์จากบางคนว่าเน้นไปที่การสร้างแรงจูงใจมากกว่า การให้คำแนะนำที่ปฏิบัติได้จริง
ปัจจุบัน
โรเบิร์ต คิโยซากิ ยังคงเขียนหนังสือผู้สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน โดยเขาเน้นย้ำเสมอ ถึงการมีความรู้ทางการเงินที่มั่นคง และการสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับชีวิต หากคุณอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรือเจาะลึกประเด็นใดบอกได้นะครับ Gadget Premium โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือ พ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad เคยเผชิญกับปัญหาทางการเงินในอดีต โดยในปี 2012 บริษัท Rich Global LLC ของเขาถูกศาลสั่งให้จ่ายเงินชดเชยประมาณ 24 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 744 ล้านบาท ให้กับบริษัท The Learning Annex เนื่องจากข้อพิพาทเกี่ยวกับการแบ่งรายได้จากการขายหนังสือ ซึ่งนำไปสู่การยื่นขอล้มละลายของบริษัทดังกล่าว อย่างไรก็ตามการล้มละลายนี้เกิดขึ้นกับบริษัท Rich Global LLC เท่านั้น ไม่ใช่การล้มละลายส่วนบุคคลของคิโยซากิ เขายังคงมีทรัพย์สินและธุรกิจอื่น ๆ ที่ดำเนินการต่อไป ในปี 2023 คิโยซากิได้เปิดเผยว่า เขามีหนี้สินประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์ ประมาณ 39,900 ล้านบาท โดยส่วนใหญ่เป็นหนี้ที่ใช้ในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสินทรัพย์อื่น ๆ เขามองว่าการใช้หนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่ง และเชื่อว่าการออมเงินสดมีความเสี่ยง เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอาจเสื่อมค่าลง แม้ว่าคิโยซากิจะมีหนี้สินจำนวนมาก แต่เขายังคงเป็นนักธุรกิจและนักลงทุนที่มีชื่อเสียง โดยเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่า เช่น ทองคำเงิน และบิตคอยน์เขาเชื่อว่า การลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้จะช่วยป้องกันความเสี่ยงจากการเสื่อมค่าของเงินสด ดังนั้นข่าวที่ว่าโรเบิร์ต คิโยซากิล้มละลายและติดหนี้ 40,000 ล้านบาทนั้น มีความจริงบางส่วน แต่ควรพิจารณาในบริบทที่ถูกต้อง คือการล้มละลายของบริษัทในอดีต และหนี้สินที่เกิดจากการลงทุนในปัจจุบัน บทส่งท้าย ชีวิตและบทเรียนจากโรเบิร์ต คิโยซากิ โรเบิร์ต คิโยซากิ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของบุคคลที่เรียนรู้จากความล้มเหลว และนำมันมาสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิต เขาไม่ได้มีเพียงแค่ความรู้ทางการเงินที่ลึกซึ้ง แต่ยังเข้าใจถึงจิตวิทยา และแนวทางการใช้ชีวิตที่ทำให้เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายล้านคนทั่วโลก ชีวิตของเขาแสดงให้เห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการเดินตามรอยใคร แต่เกิดจากการสร้างเส้นทางของตัวเอง โรเบิร์ตไม่ได้เรียนรู้จากความสำเร็จของพ่อรวย เท่านั้น แต่ยังเรียนรู้จากความผิดพลาดของพ่อจน ซึ่งเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โรเบิร์ตเน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษา และพัฒนาความรู้ทางการเงิน เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีเงินมากที่สุด แต่มาจากความสามารถในการจัดการและใช้เงินอย่างชาญฉลาด ชีวิตไม่ได้วัดด้วยจำนวนเงินในบัญชีธนาคาร แต่ด้วยอิสรภาพที่คุณสามารถมอบให้กับตัวเอง และคนที่คุณรักได้ โรเบิร์ต คิโยซากิ ในปัจจุบันแม้เขาจะอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิต แต่โรเบิร์ตยังคงเป็นเสียงสำคัญในโลกของการเงินและการลงทุน เขาเดินหน้าสร้างแรงบันดาลใจต่อไป พร้อมทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้กับคนรุ่นใหม่ นั่นคือความเชื่อที่ว่า ทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ หากพวกเขาเริ่มต้นเรียนรู้ และลงมือทำตั้งแต่วันนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของนักเขียน หรือนักธุรกิจคนหนึ่ง แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่า ชีวิตที่ประสบความสำเร็จนั้นอยู่ในมือของคุณเอง สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิง ฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ